เมื่อวานน้ำล้น
เมื่อวานน้ำล้นเหรอใครตะมุนเปิดน้ำใส่แล้วไม่ดูมั้งลูก อ่าสระบัวนะคะลูกเอ่อทุกคนสระบัวขนาดใหญ่ในโรงแรมนะคะ ซึ่งอันนี้แม่เพชรจะถ่ายลงให้ดูบ่อยๆมากเลย มันสวยมากเลยนะเห็นไหมมันใหญ่มากเลยอ่างนี้คงจะหลายพันนะ คงจะหลายพันเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูก่อนยายดูก่อนให้ยายดูก่อนเนี่ยทุกคนเลี้ยงปลาได้เลยนะคะเลี้ยงปลาได้เยอะๆเลยเนี่ยบ่อขนาดใหญ่อุดมสมบูรณ์มากเลยระบบนิเวศดีมากๆเลยนะคะนี่แหละนี่ทำให้อ่าความหมายของฮวงจุ้ยอ่าสระบัวนี่ก็หมายถึงอ่า ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะมีน้ำมีน้ำมีปลา นะคะ อ่าเฮงเฮงรวยรวยนะคะไม่อดไม่อยากนะคะ ทุกคน ใครมีจิตกิจการก็ ให้มีสระบัวไว้หน้าบ้าน อันนี้คือเขา สระบัวหน้าโรงแรมนี่ไงอันนี้โรงแรมนะเขาก็จะมีสระบัวนะคะ สระบัวหน้าโรงแรม ตรงกลางแล้วก็เมื่อกี้ก็เอ่อสระพญานาคเนาะแล้วก็ด้านข้างก็เป็นสระบัวนะคะทุกคน อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ